เพิ่นว่าความตายนี่สิแขนคอสู่บาดยาง
ถูกต้อง
เอาแท็กซี่เอ้ย
ครับ ครับสวัสดีครับผมอ่าวแท็กซี่ครับผม
กราบสวัสดีครับแฟนๆหมอกองพี่น้องหมอลำเด้อ
เฮ้ยแกมันโชคดีจังเลยดอก ธรรมดาว่าสิไปได้เนี่ยเอา
แม่นบ่
เออ ธรรมดาว่าสิไปหาเจ้าอยู่เด้
ห่วย
พูดแล้วอำเภอบ้านแพงพูดแล้วว่าสิไป อยู่ไสก็มองอยู่แท้ๆของบ้าน
<laughs> แถวหน้าปลาไส้พุ่นแหละครับอำเภอบ้านแพงพุ่นแหละ
หน้าปะไส้เป็นบ้านของตำบล
เอ่อเป็นบ้านเป็นบ้านที่ใหญ่หมอลำมองอูเขาอูน้ำหมอลำตั้งแต่กี้แถวหน้าปลาไส้เออแต่แถวบ้านแพงนี่
เนี่ย อู้เขาอู้น้ำ
อูเขาอูน้ำไปหันตรงล่ำหันตรงลงหัน
นี่
บ้านนาปลาไส้มันเป็นสวนรวม
เอาว่ามันอู้เขาเจ้าเขาสารเขาเหนียวอย่าง
โอ้ยอย่าไปบอกเขาเจ้าควายกินเขากับบ่นั่นนี่บ่ไรดิ ควายกินกากับบ่ไรเขาเจ้าหัน
เขาเจ้าเนี่ย
เว้ยมือนี่ได้มาหา <laughs> ได้มาหาอาจารย์ครับอาจารย์แท็กซี่
ไอ้ถามเนี่ย
ตั้งแต่กี้
มีคนบอกว่าเจ้ากินเขาบนหากวางคาบเดียวเนี่ย
โอ้โหของแท้ของแท้ครับ อันเด็กหน่อยเอามาว่างปึ๊บเอาตัวไหนก็จ้าหาฮึ หาเอามานี่หาก่อนเออ
หากวาง
เทิงเส้นเทิงยาง
เออ
พอมากินอีหลีครับอันกล้องกับก้ำเท่ากับปั้นเนาะ
เรื่องตะกวางหน่อยเนาะ
โอ้ยจกสองบาทเท่านั้นแหละครับ
สามคำได้แล้วไว้
เว้ยเท่านั้นแล้ว
สามคำเนาะ
เว้ย
เอาเลี้ยงเล่าที่มาเมื่อนี้บาดนี้ ธรรมดาโอ้ยว่าที่ไปหาน้องหานุงอาทิว่าโชคดีตัวแล้วนะ มันไก่มาทั้งนี้ มีจุดประสงค์อย่างแน่สะเดมาหาอ้ายหาไส้
โอ้ย
เอออยากหูเลี้ยงหูเล่านำ
สิบบ้านซาหาบ้านลือ
ว่า
ว่าเพิ่นทั้งนี้มีแต่ของงามๆ
อืม
เออเมียกางาม
งามตัว
จักงามบ่งามพี่น้อง
เออ
อันบ้านนี่อยู่สองกิโลพาเมียมาอยู่ป่าพี่เออย่านคนเบิ่ง
อยากคนมักนำ
<laughs> เขากางามหน้ากางาม
เออ
ก็เลยว่าได้ยินว่า เขานั่นงามแห้งเพราะว่าแถวนี้เพิ่นเพิ่นดำครับ
เออ เออ
เพิ่นดำแล้วเพิ่นเกี่ยวมือ
เอามือเกี่ยว
เกี่ยวมือ เอาเกี่ยวมือนี่แหละเอามือเกี่ยวอันเดียวกัน
เออใส่ใส่เกี่ยวเหรอ
ครับ บ้านนี้ก็เลยมาสิมาขอสิมาขอเขาอ่าปลูกเขาแนวแหละบาดนี้หั่น
ขอเขา
ว้ายมาหาขอเขาเนี่ย
หมอลำมาขอเขา
เว้ยนี่แหละหมอลำมาขอเขาโดยแท้เลยนี่
คันหมอลำมันนี่ประตูเรามันสิเปิดบ่
เฮ้ยของแท้ก็ได้มาปานนี้บ่พังกับเผา
บ่ฟังกับเผาแล้ว ลำตัวประตูเราจังสิเปิด
ว้ายมันบ่ได้ยากเด้
เอาแม่จักบ่ลำกับประตูเราก็บ่ได้เปิดแล้ว
โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องต่างทางเมืองไทย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องไก่ทางเมืองแมว
นั่น
แล้วพี่สินแสลำอยากได้น้องบ่แพ้แล้ว แต่ความจนอายบ่สิ้นมาขอเขา แม่นเพิ่นกิน เด้อยายเอ้ย โอ้
ลำแต่เล็กตูน
ยละนาง
พี่น้องเอ้ยคนละถงคนละถงเด้อใส่ตาคนละครึ่งตาเด้อ
มืออื่นเพราะว่าแม่บ่ได้ไปเบิ่งนั่นน่ะลูกล่ะอืมเบิ่งบ่เบิ่งก็ย่าได้ยินเสียง
มื้อคืนแม่บ่ได้ไปเด้อล่ะที่
<laughs> ส่งนั่น
เออบ่ได้
อันนี้พุทธรัตนังธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนังสามดวงแก้วควรย่อแยงทุกเสาคำศีลธรรมเป็นคู่แก้วสิแยงแล้วเปิดบ่ปิน ไล่จากนั้นพ่อกับแม่เฮาเอ่ยเฮาคงผู้สาวทำหน่วยพระไตรสองกามยามสิไปมานั้นเดินนอนเด้ยหรือลูกนังก็ได้ทอนเฮาคงย้อยยกไหวมาคุณแก้วว่าหน่วยสาม ยาสุมัวน้ำมอนน้ำมอนโดนไฟจียามเมาสร้างความดียังสิถึงสันฟ้าหายห่อนบอนจะเดินขั้นถึกลูกผู้ดียังสิให้เจ้าแด่ขั้นถึกลูกผู้ขี้ให้ตายอย่างนอจนจนลูกบ่จากคุณโน คุณโน พ่อแม่โตหาไว้เอง แพ้สบายปกหน้าว่าเลี้ยวซ้ำสีทองมีแต่หอปากหมอบ่พอซ้ำดอกเก่ามุมของไม่มีจุ่มกุมภากุมเครื่องไม่ท้อเขาบ่ยอทานทำกะเราปล่อยเสียสินคือจังเฮาทำได้ยาตัดนี้มีของ
อืม
อาจเงินทองมีเจ็ดคือซื้อเอาบ่มีได้
แม่น
เพิ่นว่าความตายนี้สิแขนคอสู่บาทยาง
ถูกต้อง
เอาแท็กซี่เอ้ย
ครับ
ว่าจังไดล่ะ
นอนหลับแล้วตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังสินใสเอ้ย
แมน นี่แหละครับเป็นหมอลำอุบลเด้อสินชัยน้อยภูมิมาลาเนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตเกิดใหม่ไงรุ่นอาจารย์เอ้ยอ่อนซ่อนหลาย
นั่น ครับ อืม เจ้า รักษาไว้เด้อเอาเด้อมีเจ้าผู้เดียวเท่าละบาดนี้
พี่น้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีแนวบังเอิญครับมื้อนี้ผมมาหาอาจารย์และกับซุปเปอร์ยาวอีพอซุปเปอร์ยาว
พ่อตาสุปญญา
เพิ่นแหละว่าสิไปอยู่นำ
ไปอยู่น้ำตัว
โอ้ยสาธุหมอลำอุบลสิได้สิได้สูงขึ้นอีกจักหน่อยเพราะว่ามันบ่มีไผซอยผมครับนี่แหละครับจังไดก็ฝากพี่น้องถ้าเกิดพี่น้องได้ยิน เห็นคลิปอยู่ใน YouTube เด้อของอาจารย์ทั้งหลายนี่ก็เออเอาแท็กซี่นี่ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ไป
เอาแท็กซี่ ครับ
อย่าลืมช่องสินชัยน้อยภูมิมาลานำเดี๋ยวนี้หลายๆแต่งสาสิทาห้างก็เขาเอาไปลองนี่นี่ดัง
ขั้น ขั้นจ้างสินใส่หน่อยบานี้
ๆได้
มีพ่อตาซุปเปอร์ยาวเอาแท็กซี่นำ
นั่นของแท้แล้วครับพี่น้องจังใดจังใดก็ฝากไว้พี่น้องเพราะว่าวัฒนธรรมหมอลำทำนองอุบลนี่มันเบิดแล้ว
ครับ ครับ
เหลือผมผู้เดียวผู้สุดท้ายที่สิพาหมู่ไป
เท่านั้น
และทุกสิ่งทุกอย่างให้พี่น้องซอยอนุรักษ์
ครับ
จ้างมันมีการดูการเบิงเออการการจ้างเออจ้างการจ้างงานบ่ว่างานเล็กงานน้อยงานขึ้นบ้านใหม่ใส่ขั้นงามบุญเดือนสามบุญเดือนสี่อัฐปาปา
อืม ใส่หมด
พี่น้องขอแต่ว่าโทรมาไปโลดบ่มีหยังกันลัดทงไปนี่เด้อเฮา
บ่ไปบ่ไปทางงานก่อสร้าง หิวกูไป
เขาบ่จ้างเทวดาเอ้ยคำว่าอันจ้างผมเนี่ยนะผมบ่มีเงินโอ้ยอย่ามาบอกหลายเถอะไปโอซื่อๆได้ สามหมื่น โอ้ยละลอยเฮาบ่มีเงินอีหลีแต่ว่าก็ต้องทำใจครับพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้ได้มาพ้อครูบาอาจารย์
ครับ
พี่น้องครับสุดยอดอ่าเป็นซุปเปอร์ตลกที่ยังมีชีวิตอยู่ครับพี่น้องซอยกันซอยกันยังยังมาตีซอยกันให้เพิ่นมีรายได้บ่แม่นว่าเพิ่นดังมาแล้วโอ้ยเงินบ่แต่อึดบ่แม่นครับ
อนุรักษ์ของเก่าติ
เออ
ถูกเมียให้คือเก่า
ใส่บ่ทันหมด
คือกันนั่นละใส่บ่ทันหมดอยู่เดี๋ยวนี้ เงินพี่น้องให้มาแต่บุญใส่บ่ทันหมดอยู่เอา
แม่นหนีบ่
ใส่หนีละบ่ทัน
<laughs> จังได๋ก็ฝากพี่น้องอ่าอ่าฝากถ้าการถ้าเกิดว่ามีการมีงานเด้อ
ครับ
สินใส่หน่อยมือนี่ดันด้นมาแต่ไกลพาป้ามากับปานนั่นเด้เออ
อื มกว้างไกลเนาะ
โอ้ยกวงไก่ปานใดก็มาเพราะว่าใจผสมสร้างเออกลางดงกับว่าป้าเพิ่นว่า
ขามขามผู้พัน ใจประสงค์สูงกลางเกงก็ได้ซื้อนุ่ง
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องจังไดก็ฝากเอ่อฝากเอ่อ เอาแท็กซี่แต่ว่าเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยชื่อเพิ่นจังสั่นครับพี่น้อง
ครับ ครับ เอาเอาเอา เอาจังนุ่มตัว
<laughs> มันสิอันอันยามซบยามปากก็สิว่าอาจารย์ครับว่าสิว่าพ่อก็คือสิโพดเอาพี่โลดนะ
พี่อ้ายอ้ายอ้าย
<laughs> เออจังไดกัน
เอา มื้อนี้ก็ให้สรุปจังหน่อย
ครับ
ขอบคุณทั้งสินไส้หน่อยนะครับที่ดันดนมาหา
มือ มือนี่
อืม
ความจริงแล้วมาเอามาขอเขา
อืม
มาขอเขาที่อาจารย์ปอฉลาดน้อย
บ่เป็นขอ
ฮะ
คืออ่าพอดี อ่า ลุงปอลุงเปีนี่ละพอสลาดเพิ่นเพิ่นสั่งไว้
ครับ
เพิ่นมาเห็นเขางาม
ครับ
เอาไว้ให้อ้ายนี่เด้อจักห้าพัน
อยากได้อยากได้แนว
เอาจ้ะกับพี่นางมุกพี่นางมุก
อยากได้แนว
อยากได้แน่ว่ามันงาม
อืมนั่นล่ะ
ก็เลยใส่เจ้ามาเอา
ครับผม
เออธรรมดาผู้ใหญ่ใส่เด็กน้อยเนาะ
อุ้ยฝ่าวคือหยังนี่ตัวครับว่ามันผู้ใหญ่ใส่
แต่ว่าคันเด็กน้อยมีงานเบิ่นผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่เครียด
<laughs> อ่ะครับจังไดก็ขอฝากไว้หลายๆสำหรับวัฒนธรรมหมอลำทำนองอุบลครับอุบลครับเหลียวบัดนี้แม่ผมเอ้ยโอ้ยนี่
อุบลครับ แล้วมางนิ้วแม่ผมเอ้ยนี่แล้วอ๋อ
นี่แหละนี่แหละครับที่ได้ไปร่วมงานกันเนาะจังไดก็ฝากไปด้วยครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เซ่หน่อย ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้มาเบิดแล้วบ่นี่
ได้แล้วเขาพุ่นน่ะให้แล้วลำเท่านี้นะ
เอาเขาเจ้าฝากกัน
โอ้โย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 
แล้วบ่เอาดอก
ฝากแม่เจ้า
โยโยบ่มีไผกิน
ฝากน้อง
อืม
ให้คอย
โอ้ยข้าวเจ้าค่อยกินกล้าก็บ่อยากไล่เด้
ไปแน่เอาไปแน่